สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้คลึ้มอยากจะขออนุญาตนำเรื่องราวของ กฎหมาย พื้นๆมาฝากท่านผู้ชมครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องของ ความผิด อาญา ที่แยกออกเป็น สองอย่างครับนั่นก็คือ ความผิดอาญาต่อแผ่นดิน และความผิด อาญา ต่อส่วนตัว ที่เราเรียกว่า ความผิดอาญาอันยอมความได้ครับ มาดูกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ คดีความผิด ต่อ ผู้เสียหายครับที่อยากจะดำเนินคดีนี้ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ ภายในระยะเวลา3 เดือนนะครับ นับแต่วันที่รู้ เรื่องความผิดและก็รู้ตัวผู้กระทำความผิดพูดง่ายๆรู้ว่าถ้าเป็นฉ้อโกงก็รู้ว่าเขาโกง ถ้า เป็นผู้กระทำความผิดก็คือรู้คนโกงว่าใครโกงเรานั่นเองนะครับ นั่นคือต้องไปแจ้งความภายใน3 เดือนเขาเรียกว่าอายุความแจ้งความร้องทุกข์ครับ นี่ครับนับแต่วันที่รู้เรื่องการกระทำความผิดรู้ว่าเขาโกงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ไป เนิ่นนานปล่อยให้เวลาเนิ่นนานเกินกว่า3 เดือนนี้ ขาดอายุความนะครับเขาเรียกว่าขาดอายุความแจ้งความร้องทุกข์ พอขาดอายุความแจ้งความร้องทุกข์ก็จบเลยครับ นี่จะไป ดำเนินการอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะเราไม่ได้ดำเนินการภายในอายุความนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะนำมาฝากท่านกับความผิดอาญาต่อแผ่นดิน นั่นยอมความไม่ได้นะครับ แม้ว่าผู้เสียหายจะ ยอมความแต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์อัยการที่จะฟ้องคดีต่อพูดง่ายๆว่า ไม่ตัดสิทธิ์ รัฐที่จะดำเนิน คดีต่อผู้กระทำความผิดต่อไปครับ นะครับเพราะนั้นก็อยากจะ กราบเรียนทุกท่านนะครับเช่นคดี ข่มขืนกระทำชำเราอย่างนี้ครับ ที่ กฎหมายบอกว่าสามารถยอมความได้เช่น อายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วผู้เสียหายอย่างนี้ครับ ก็สามารถยอมความได้ เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น เรื่องตัวนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับแต่ถ้าอายุ ยังไม่พ้น บรรลุนิติภาวะนี่ ผู้ปกครองก็อาจจะเอาเรื่องเอาราวได้นะครับฉะนั้น แม้ผู้ปกครองอย่างเช่นอายุ 13 14 15 อย่างเนี้ยเป็นผู้เยาว์อย่างเนี้ย เราไปแจ้งความร้องทุกข์ แล้วก็ได้เงินได้ทองยอมความ ผู้เสียหายหรือว่าผู้ปกครองไปยอมความพ่อแม่ไปยอมความอย่างนี้ กฎหมายถือว่า ไม่ตัดสิทธิ์ผู้ ไม่ตัดสิทธิ์รัฐหรือไม่ตัดสิทธิ์อัยการที่จะฟ้องคดีต่อนะครับเพราะฉะนั้นการไปยอมความอย่างนั้นนี่เป็นการยอมความที่ ไม่เป็นผลอะไรครับไม่มีผลอะไรเลย ครับ มีผลเฉพาะผู้เสียหายที่ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวเขาต่อแค่นั้นเองนะครับ ทำนี้ก็อยากจะให้ท่านดูนะครับ เรื่องของ ความผิด ทีนี้มาดูเรื่องของอายุความครับ อายุความนี่ถ้าขาดอายุความไปแล้ว ระวังจะยุ่งเลยนะครับขาดอายุความแล้วไม่ได้เลย นี่ครับให้ท่านดูนะครับ อายุความแจ้งความร้องทุกข์อันยอมความได้นะครับคดียอมความได้ หรือคดีต่อส่วนตัวเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเรื่อยๆนะครับว่าคดีต่อส่วนตัวเนี่ยกฎหมายจะเขียนไว้นะครับปวิอาญาเนี่ยจะเขียนไว้อย่างเช่นคดีฉ้อโกงเนี่ย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ก็สามารถไปยอมความได้ตามมาตรา 348 กฎหมายจะเขียนไว้นะครับว่า คดีนี้ถือให้เป็นคดีอันยอมความได้อย่างนี้ครับ คดีบุกรุกเวลากลางวันอย่างนี้เป็นต้นคดี ยักยอกทรัพย์อย่างนี้ สามารถยอมความได้ครับ แต่ถ้าบุกรุกก็ตามครับบุกรุกเวลากลางคืนบุกรุกโดยมีอาวุธอย่างนี้ ยอมความไม่ได้ครับ ครับกฎหมายก็จะเขียนไว้เพราะนั้นต้องไปเข้าไปดูในประมวลกฎหมายอาญาครับ ความผิดส่วนตัวหรือความผิดอันยอมความได้จะเป็นความผิดที่ ยอมความได้ครับ ความผิดต่อแผ่นดินมักจะเป็นความผิดที่มีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของ สังคมทำให้คนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบ เกิดความกลัวไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เช่นความผิดปล้นลักวิ่งชิงปล้นอย่างนี้ครับยอมความไม่ได้ครับ แม้ว่าบางทีอาจจะ ยอมความได้เช่นพ่อกับ พ่อแม่กับลูกอย่างนี้นะครับหรือว่าพี่กับน้องบางครั้งบางทีกฎหมายก็ถือความสัมพันธ์ทางครอบครัวทาง ครอบครัวใกล้ชิดนะครับอาจจะยอมความกันได้เหมือนกันต้องเข้าไปดูดีๆครับ ทีนี้ผมก็พยายามจะเน้นนะครับว่าต้องแจ้งความภายใน3 เดือนนะครับ นับแต่วันที่รู้ถ้าฉ้อโกงก็นับแต่วันที่รู้ว่าเขาโกง นับไปเลยครับ3 เดือนครับ นับเป็นเดือนนะครับ3 เดือน แล้วก็รู้ตัวคนทำผิดคือรู้ตัวว่าใครโกงนั่นแหละ ต้องรีบไปแจ้งนะครับ ถ้าไม่รีบแจ้งนี่ขาดอายุความแล้วไปแจ้ง ถ้าไปหลอกพนักงานสอบสวน เนี่ยผมเพิ่งรู้หรือว่าพนักงานสอบสวนรู้เห็นเป็นใจด้วยนี่ดีไม่ดีจะโดนข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยนะครับพนักงานสอบสวนเองนี่ ก็จะโดนด้วยครับ ทีนี้เคยมีคำพิพากษาฎีกานะครับว่าการไปแจ้งความเนี่ยพนักงานสอบสวนจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะครับว่า เท็จหรือไม่เท็จอะไรเงี้ยก็ยังเป็นความเท็จอยู่เพราะฉะนั้นตัวเองรู้ดีนะครับว่าถ้าไปแจ้งความแล้วเนี่ย มันเกิน3 เดือนแล้ว ในคดียอมความได้นะครับ ถ้าเกิน3 เดือนแล้วนี่ ใน3 เดือนจากวันรู้เรื่องความผิดจากวันรู้ตัวผู้กระทำความผิด พูดง่ายๆว่าจากวันที่รู้ว่า ใครหลอกเรา จากวันที่รู้ว่า เขาหลอกเราเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นภายใน3 เดือนครับนี่ให้ดูความผิด อันยอมความได้นะครับความผิดยอมความได้ ต้องแจ้งความภายใน3 เดือนครับนี่ผมพยายามเน้นนะครับตรงนี้ครับ นี่ให้ดู ต่อไปนี้เป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัวครับนี่ครับทั้งหมดนะครับ ที่ให้ดูนะครับท่านดูตามนะครับเปิดเผยความลับในจดหมาย จากโทรเลขอะไรเงี้ยครับ พวกนี้ยอมความได้เพราะถือว่าเป็นความผิดที่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องด้วย รัฐะนั่นเองนะครับคือไม่ได้กระทบกระเทือน ต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยส่วนใหญ่ หลอกลวงคนให้ไปทำงานนี่ครับสั่งซื้อ อาหารหรือเข้าไปอยู่ในโรงแรมโดยไม่มีเงิน ฉ้อโกงธรรมดาฉ้อโกงประกอบด้วยเหตุพิเศษ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานี่ผมให้ดูชัดนี่ครับคือฉ้อโกงธรรมดาตามประมวลกฎหมายยามาตรา 341 เห็นไหมครับอันนี้ชัดเจนนะครับ ส่วนการยอมความนี่ยอมความได้ตามมาตรา 348 ครับ ท่านลองไปเปิดกฎหมายดูนะครับ ทนายหรือว่านักกฎหมายจะรู้ดีครับแต่ความผิดบางความผิดนะครับ บางความผิดนี่ถือความสัมพันธ์ของความเป็นญาติกันพี่น้องคานตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าพ่อแม่กับลูกลูกกับพ่อแม่อย่างเงี้ย บางครั้งบางทีกฎหมายก็เห็นความสัมพันธ์เป็นหลักนะครับ ก็ ให้ถือว่าเป็นความผิดที่ สามารถยอมความได้ครับเดี๋ยวจะให้ดูต่อไปนะครับ นี่ครับพาหญิงไปเพื่ออนาจารยักยอกทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์ บุกรุก ธรรมดาครับ บุกรุกและย้ายเครื่องหมายอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ครับนี่ครับผมให้ดูนะครับท่านดูตามนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ เข้าไปในตัวอาคารนั้น ความผิดนอกเหนือนั้นนะครับสามารถจะยอมความได้ลักทรัพย์ธรรมดานี่ ถ้าเป็นญาติใกล้ชิดนะครับญาติใกล้ชิดกันเนี่ย ยอมความได้ตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา 71 ครับ ลักทรัพย์ธรรมดาลักทรัพย์ ประกอบเหตุนะครับ เมื่อยอมความแล้วครับ ความผิดอันยอมความได้นะครับเมื่อยอมความแล้วนี่ ก็จะทำให้สิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องระงับครับ คือจบกันแน่นอนครับ ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 39 ในวงเล็บ 2 ครับ ถือว่า ระงับครับทีนี้ แล้วการ ไปถอนแจ้งความก็ดีหรือถอนฟ้องก็ดีนะครับสามารถถอนได้ ไปถอนแจ้งความได้ตลอดนะครับเพราะเป็นคดียอมความได้ไง สามารถไปถอนได้เลยครับ ถึงแม้จะขึ้นศาลแล้วนี่ก็ไปบอก ไปแจ้งต่อศาลได้เลยครับอันนี้ขอถอนฟ้องขอถอนได้ครับ นั่นคือคดี ความผิดต่อส่วนตัวนั่นเองครับ ผมพยายามจะเน้นตรงนี้นะครับเมื่อ พ้น3 เดือนไปแล้วไปแจ้งความ ไปหลอกพนักงานสอบสวนนี่จะโดนข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับ ทั้งมาตรา 137 และมาตรา 72 ถ้าไม่มีความผิดเลยเนี่ยจะโดนมาตรา 173 ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเยี่ยมชมครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกัน เพื่อไม่ให้ท่านเสียเปรียบใน เรื่องของข้อกฎหมายถ้ามีเหตุเกิดขึ้นนั่นเองครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ สวัสดีครับ